ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอดเสรี ในรายการเกษตรอญอแอแยะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน แอดเสรีก็สิพามาย่างเลาะอยู่แถวป่าชายเลนเนาะค่ะมื้อนี้ ลงทะเลกันเด้อค่ะมื้อนี้ นี่เป็นต้นลำแพนเนาะค่ะ เป็นต้นไม้ป่าชายเลน ต้นลำแพนนี่ก็สิอยู่เป็นไม้เบิกนำชั้นแรกเนาะค่ะ มีประโยชน์สำหรับเป็นที่พักอาศัยของสัตว์ต่างๆเนาะค่ะ ในระบบนิเวศ ต้นลำแพนนี่มีลักษณะเด่นเนาะค่ะ รากกับดอกเด้อค่ะ ต้นนี้งามขนาด แอดเสรีก็เพิ่งเคยมาเห็นเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ก็สิเห็นแต่ต้นบักเล็บแมวเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็เลย โอ้ รู้สึกตื่นเต้นค่ะ มาเห็นต้นลำแพน งามงามค่ะ อันนี้ก็สิขึ้นอยู่แถวคลองเนาะค่ะ ลำคลองน้ำก่อย ต้นลำแพนนี่ก็สิมักน้ำก่อยหรือว่าน้ำเค็มเนาะค่ะ แต่ว่าบางพื้นที่ก็เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับเนาะค่ะ อยู่ในกระถางก็ปลูกได้ค่ะ ปลูกเป็นไม้ประดับ เป็นไม้มงคล รากก็สิมีความโดดเด่นค่ะ เป็นรากอากาศสวยงามเนาะค่ะเนาะ ต้นลำแพนนี่ค่ะก็สิเป็นไม้ยืนต้น ต้นก็บ่ใหญ่หลายค่ะ สูงก็ประมาณ4ถึง12เมตรนี่ล่ะ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นพุ่มเนาะค่ะเนาะ สภาพดินที่เพิ่นมักอยู่ก็สิเป็นดินขี้เลนขี้ตมเนาะค่ะ อ่อนๆ หน่วยมันนี่ก็สิสามารถกินได้เนาะค่ะ อันนี้เป็นดอกเนาะค่ะ ดอกก็สิออกอยู่ปลายยอดแบบนี้แหละ ใบก็เป็นใบกลมๆ เบิ่งค่ะ งามเด้ ใบออกสลับกันค่ะ เรียงสลับกันคือจั่งรูปไข่เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นดอกตูมเนาะค่ะเนาะ เป็นดอกตูม ก็สิ เดี๋ยวก็สิ ถ้าตรงนี้บานเนาะค่ะ ก็สิมีเกสรตัวผู้ออกมา อันนี้ก็คือเป็นกลีบเลี้ยงเนาะค่ะกลีบเลี้ยงก็สิเป็น6-8แฉกแล้วแต่เนาะค่ะเนาะ อันนี้พอบานมาเนาะค่ะ สิเป็นเกสรตัวผู้เนาะค่ะอันที่ขาวๆนี่สามารถกินกับน้ำพริกได้เนาะค่ะ แล้วก็ตรงปลายนี่ก็สิเป็น จะง่อยออกมาเขียวๆนี่ค่ะ กลางหน่วยอันนี้เป็นดอก เพิ่งจะบานเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว พอบานแล้วเนี่ยก็สิเป็นหน่วยเนาะค่ะ ลักษณะของหน่วยลำแพนก็เป็นแบบนี้ค่ะ มีติ่งออกมาแบบนี้แหละ แล้วก็มี อันนี้ เป็นกลีบเลี้ยงเนาะค่ะหรือบางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นว่าหมวกของต้นลำแพนเนาะค่ะเพิ่นว่า หน่วยลำแพนนี่ อันนี้กินได้เนาะค่ะแต่หน่วยนี่มันอ่อน นี่ประมาณนี้ค่ะ รสชาติก็สิออกเปรี้ยวๆเนาะค่ะจิ้มกะปิ ข้างในก็สิมีในแบบคล้ายๆในบักสีดาบ้านเฮานะคะ บีออกมาเนาะค่ะ ข้างในเนาะ แต่ว่า เนื้อนี่เนื้อสิหนาเปลือกบางเนาะค่ะระหว่างเนื้อก็สิมีในแทรกอยู่ทั่วๆไป รสชาติออกประมาณบักขามเปียกอะค่ะ นึกรสชาติ เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ประมาณบักขามเปียกอะเนาะค่ะจิ้มกะปินี่แซ่บค่ะ ถ้าหน่วยสุกเลยนี่ อันนี้ใกล้สิสุกแล้วค่ะ ถ้าสุกเลยนี่ก็สิเอาไปกวนก็ได้ค่ะแถวสมุทรสาครนี่เนาะค่ะ เพิ่นเอาไปถนอมอาหารโดยที่เอาไปกวนคล้ายๆกับ ลักษณะเนาะค่ะ ลักษณะคล้ายๆกับพุทรากวนค่ะมีในแทรกอยู่ประมาณนี้นะ แต่รสชาติสิออกคือบักขามเปียกเนาะค่ะ ถ้าโรยเกลือนิดหน่อยนี่ก็ สิพอแบบ นัวๆกลมกล่อมสิแหมค่ะ อันนี้ก็เป็นพุ่มใหญ่ ก็บ่สูงมากเนาะค่ะ ลักษณะคล้ายๆต้นลำพูนล่ะค่ะ ลำแพนลำพูนเนาะลำแพนลำพูเนาะ แอสเซลี่เว้าถูกบ่ ลำพูกับลำแพนนี่ค่ะคล้ายๆกันเนาะค่ะ แต่ว่าลักษณะของ ต้นลำแพนนี่ก็สิบ่สูง เท่าต้นลำพู เดี๋ยวมื้อหน้าแอสเซลี่สิไปถ่าย ลักษณะของต้นลำพูมาให้เบิ่งเนาะค่ะเปรียบเทียบกัน นี่เนาะค่ะก็ขึ้นอยู่ตามป่าชายเลน อยู่ข้างๆก็สิมีต้นโกงกางเนาะค่ะอันนี้ต้นโกงกางก็ขึ้นอยู่ข้างๆกัน แต่เราก็สามารถเอาอันนี้เป็นรากอากาศเนาะค่ะ นี่เป็นโกงกางเด้อค่ะอยู่ข้างต้นลำแพน เราก็สามารถเอาหน่วยสุกนะคะมา มาขยายพันธุ์ได้ เดี๋ยวแอดเสรีก็สิลองขยายพันธุ์ให้เบิ่งเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ แอดเสรีก็สินำมาฝากส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ